ไม่เยอะนะคะผืนต่อไป ผืนนี้นกฟีนิกซ์เป็นนกในตำนานของกรีกโบราณ ซึ่งคนสุรินทร์อย่างที่บอกว่าจะนำสัตว์มงคลมาทอมาแกะลายบนท้องผ้านะคะ จึง ให้คะแนนเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะนกนกกลับหัวแน่นอนนี่นกกลับหัวแน่นอนนกหิวน้ำเหมือนเหมือนช้างหิวน้ำนะคะผืนนี้ค่ะ นี่นะ ผืนนี้ ทอหกตะกอยกดอกทอหกตะกอ ยกดอกลายเม็ดมะยมนะคะจะทอ จะทอได้แบบไอ้ไอ้ห้าตะกอนะคะเม็ดมะยม นี่ค่ะนกฟีนิกซ์เป็นนกแห่งการเกิดใหม่รุ่งเรืองคือหมายถึงว่าใครที่อยากจะมีน้องมีอะไรนี้นะคะเขาก็จะนิยมใส่เพื่อเป็นความเป็นมงคลนะคะนกฟีนิกซ์ ท้องผ้าจะเป็นเหมือนกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอ่อเป็นสีสีคราม ครามครามออกเทานะคะนกเป็นสีเหลืองเนี่ยทอทอสวยมากผืนนี้ไกด์แพทให้ราคานะคะ อ่าเท่าไหร่ดีพิเศษเลยแหละแฟนคลับใครที่ซื้อนะคะวันนี้เนี่ยซื้อในวันนี้นะคะคลิปนี้ผืนนี้ในคลิปนี้ไกด์แพทให้พิเศษนะคะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะเพราะแต่ละเจ้าที่ก็ให้มาเนี่ยให้ราคามาไม่เท่ากันก็อยู่ที่ว่า คุณผู้ชมได้ไปนะคะเพราะจริงๆแล้วก็ต้องขาย สามพันเจ็ดร้อย แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะช่วยเหลือคุณผู้ชมได้ก็คือช่วยเหลือ คุณผู้ชม ไม่ซื้อก็ชมเพลินๆนะคะเนี่ยค่ะ นกฟีนิกซ์นะ นี่ค่ะสวย นะทอนี่นะคะ อ่าแต่ถ้าใคร ในในผืนนี้นะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าใครซื้อภายในวันที่เนี่ยค่ะลงคลิปเนี่ยลดหนึ่งร้อยบาทในผืนนี้นะผืนนี้ผืนเดียวอ่าเพราะว่าไกด์แพทอยากให้ผืนนี้มีเจ้าของเร็วๆแปลกไหมแปลกไหมไกด์แพทน่าแปลก สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ผืนนี้แต่ว่าถ้าใครซื้อวันนี้นะวันที่ออกอากาศก็คือวันที่ สิบห้า มิถุนา ภายในสามทุ่มผืนนี้จะให้ราคา สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทไอ้ยาไกด์แพทใจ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 ค่ะใจเพราะว่า แม่ค้าบอกว่า ขอมาเล่นโปรเพื่อให้ช่องไกด์แพทไม่เงียบแล้วก็ยินดีค่ะช่วย